ลอตเตอรี่ที่ไปเจอนั่น5 ใบเจออยู่ไสก็
ครับ
เจออยู่ไสลองเล่าฟังเนี่ย
อยู่ ในกระเป๋าเงินครับกระเป๋าเงิน
เจ้าไปเฮ็ดหยังตอนนี้เจ้าไปค้นหยัง
ครับ
เจ้าไปค้นหาหยังตอนนั้นนะ
ไอ หาเงินนะครับ
เลยไปเจอลอตเตอรี่ 5 ใบนี่
ครับครับ ครับ
เลยเอามาเช็คทั้งแอปโทรศัพท์ก็ฮู้ว่าถูกรางวัลที่ 1
ครับครับครับ ครับ
โอ้ที่ขี้ลักเงินเมียเอาไปซื้อของ
<laughs> ครับครับ 156 157ผมเพียงนี้เลยครับ
157 196
ครับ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 ประมาณนั้น
เจอชุด 30ใบแน่นอนบ่เถาะ
ครับ
ชุด60ไอ้ชุดไอ้10ใบเราไปขึ้นเงินแล้วเนาะเราบ่บอกเจ้าบ่
ครับโอ้ยเราไปเดบอกเลยเราก็ค่อยๆไปกินของเราเลย
เอ้า
เดี๋ยวไอ้แม่นให้พุทธานะจากความรู้สึกตอนแรกเจ้าเขาไปตรวจกระเป๋าแม่แล้วไปเจอลอตเตอรี่เจ้ามีอาการแบบไหน
ผมก็เฉยๆนะครับผมก็บ่ได้ว่าสิตื่นเต้นตุ้มเต้นแล้วถือก็ถือนะครับ
หลังจากที่ตรวจทั้งแอปทั้งอย่างแล้วมันดีดว่า
ครับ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 
ถูกรางวัลที่หนึ่งเจ้ามีอาการแบบใดตอนนั้น
ครับ ผมก็ฮู้ห่วย เราคือว่าอย่างนี้นะครับตกใจอยู่จังหน่อยก็ไปถามว่า
อืม
โอ้ยเราว่าเราฮู้แต่หึงแล้วเราว่ะ
อ๋อ
อืม
เฉยเตยเว้ย
ครับ
โอ
ประมาณนั้น
้ ไอ้มือถือเราถึงแหกนะเจ้าเอาไปซ่อมเจ้าไปเห็นเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ไปเห็นแล้วเจ้าจังไปค้นขี้ลักเอาเงินแม่ เงินแม่มี100กว่าบาทบ่ร้อยหลายเท่าใดตอนนั้น
<laughs> ครับครับครับ 100 กว่าบาท100 150 160นี่แหละครับครับ
ก็ได้บ่ได้เอาเงินเลยอยากได้ลอตเตอรี่ให้แม่แบ่งให้ นะ
<laughs>
นี่ยังไง รู้นานแล้วบ่ครับ
ก็2-3มื้อนี่ครับ เพราะว่าข่าวเพิ่งออกเฮ็ดนั่นน่ะ
เป็นเรื่องจริงอยู่บ่ครับคุณครู
ผมก็ บ่ได้ว่าเขาแหล้วผมถ้าเขาถูกผมแฮ่งดีใจ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันก็เบิ่งแล้วมันก็
ถูกจริงอยู่บ่
บ่มีหยัง ผมก็บ่มั่นใจครับ
บ่มั่นใจ
ครับ เพราะว่า ถ้าวิเคราะห์เนาะหมายถึงว่ามันก็ ผ่านมาปีหนึ่งอะ
อืม
ถ้าถูกป่านนี้มันก็คงจะอะไรดีขึ้นเยอะแยะ ผมว่านะ ผมก็ถามชาวบ้านทุกคนเขาก็มีความคิดเหมือนกัน
ถ้าเกิดเป็นคุณครูถูก แบบนี้คุณครูจะเก็บไว้นานขนาดนี้ไหมครับ
ไม่แล้วครับ
อืม จะไปขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ถูก ปั๊บขึ้นเลยแล้วครับ ผมก็อยากใช้เงินเลยเนาะ
แต่ลูกชายแกอ้างว่าแกรวยครับ
อืม
มีทรัพย์สินเยอะ ไปขึ้นตอนไหนก็ได้มีทรัพย์สินตั้ง 1,500 ล้านแปลกใจอยู่บ่ครับที่เขาไปขึ้นทีหลัง
ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแหละครับ
เป็นเพื่อนกันบ่ครับ
ครับ
โอ้รุ่นเดียวกันเลย
เป็นรุ่นเดียวกันก็เรียนจบ ด้วยกัน
นิสัยใจคอเขาเป็นยังไงไอ้ป้า อะไรมณ
เขาก็อยู่ของเขาตามปกตินะ
ี
เขาก็ไม่ได้อะไรมากมาย
ไม่สุงสิงกับชาวบ้านไหม
ก็ไม่สุงสิงครับ
เพราะอะไรครับ
ก็ไม่รู้ครับเหมือนกัน อันนี้หมายความว่าเขาก็ ทำตัวเป็นเขาว่าเขาเคยเป็นเทพ เขาเป็นคนที่ อยู่อะไร อยู่เป็นชั้นเทพเนาะก็ลึกลับครับเพราะว่าเขามีแฟนเขาบอกว่าครับมีแฟนที่รวยแล้วเขาว่ารวยอยู่อะไรต่างประเทศทำนองนี้
หลังจากที่เขารู้ว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนี่เขานำอะไรมาเลี้ยงชาวบ้านนะครับเขาซื้ออะไรมานะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ผมก็รอดูอยู่ได้ยินแต่ข่าว
เอ้าไหนบอกว่าเป็นไอติมแจกถังหนึ่ง
พวก ไอติมนั่นเป็นเด็กผู้ชาย4 คนที่อยู่ด้วยกันนะเขามาแจก
ก็15 ใบ 90 ล้านนะแต่ทยอยไปขึ้นเงินครับ
ไม่รู้นะ
แม่เพิ่นไปขึ้นเงินรางวัลอยกรุงเทพพุ่นน่ะ
โอ้
อืม
ก็สิแม่นติค่ะ
ถ้าเป็นคุณแม่ถือคุณแม่สิเฮ็ดจังไดเนาะ
ไม่คุณแม่ก็สิตีลังกาให้หมู่เบิ่งนี่แหละว่าถือเลขก็ดีใจแล้ววะ
พิมพ์มาจังไดบ่าวเบียร์ธาตุพนมนี่แม่นบ่
ก็เป็นนักข่าวอยู่บาวิท่าพนม
เขา
โอ
เขายืน้ยันบอกว่าล้นถือจริงนะ
ยืนยันเนาะเจ้ายืนยันเนาะว่าเราถูกจริงเนาะอ้ายสิเข้าไปเบิ่งใน YouTube
แม่นไปเบิ่งในคลิปก็ได้ผมก็ตามที่เห็นนั่นแหละผมก็บ่รู้กันไง
ได้ อ๋อเออบ่ฮู้เขาก็บอกว่าบ่ฮู้
ไม่ผมเป็นไทยผมก็ได้
เออเขาก็บอกว่าบ่ฮู้ถ้าบอกว่าถูกก็ถูกบ่ถูกก็บ่ถูกหั้นนะเออก็สิได้ซอกแซกถามหั้นนะเออเจ้าก็บ่ได้ผิดหยังดอกอ้ายก็มาตามหาความจริงแค่นั้นเองว่าถูกก็ดีใจนำบ่ถูกก็บ่เป็นหยังเออเอาขอบใจหลาย
แต่เรื่องที่มาเอาหาผมมาก่อนก็ได้
เออก็ยังว่าอ้ายสิไปหาเจ้าได้นครมันกว้างเจ้าก็บอกพิกัดตัวเนาะ
เบอร์นี้เลยนะครับไลน์ผมอะ
เอ้าไปหาอยู่นครพิกัดเจ้าอยู่ไสโรงแรมร้านอาหารร้านค้าตลาด
เจ้าบ่เข้าใจ ผมก็ได้
มีคลิปบ่
แม่นใน YouTube น่ะ
เออนี่แหละที่ไปเอาคลิปกับเจ้านี่แหละเจ้าอยู่ไสล่ะอ้ายสิไปหา
ถ่ายชัดเลย อ่า ผมลง YouTube เลยก็ได้
YouTube ชื่อว่าจังได
บาเบียท่าพนมไปเลย
บ่สิไปคุยกับเจ้านี่แหละว่าเราถูกจริงอะนะยืนยันว่าเราถูกจริง ไปหาเจ้าเพราะว่าเจ้าเป็นคนโพสต์เนาะก็อยู่ในนั้นก็มีวินต้นมีบ่าวเบียร์ธาตุพนมเนาะก็สิฮู้ดีเนาะ
โอ้ตัวนี้มือนี่นะไทยรัฐกับไทยรัฐทักมา
อันไหนครับ
ไทยรัฐทักมา
อ๋อแล้วเจ้าว่าจังได
ผมก็เลยส่งอันนั้นไปให้ครับ
อ๋อ
มาถามเราว่ามีนักข่าวอยากมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์บอแล้วส่งความมาให้แล้วก็ บ่อยากสัมภาษณ์นะบ่อยากวุ่นวายแล้ววุ่นวายหลายแล้วว่า
เออ เออ เออ
แต่เราอยากเสียเงินหาเสียหนี้นำมานะ
อันไหนนะ
เขาอยากแล้วเขาอยากเสียเงินเสียนั่นเสียหนี้นำมานะ
เออเป็นจังไดล่ะอ้ายสิไปหาเจ้าสิไปเบิ่งคลิปเจ้า ไปหาเจ้าได้อยู่ไสอยู่นครในเมืองน่ะ
อ่า
อยู่ไสน้อจักหน่อยสิเข้าเมือง
ได้อยู่ไสนั่นน่ะ